แม่นนานานาโยนา ทำทีเซอร์นะจ๊ะ สวัสดีเด้อครับพี่น้องมื่อนี้นะครับฝนตกนะครับสิพาไปตึกกระดุง วันนี้นะครับผมฝนตกนะครับจะพาไปยกยอ ไปตึกกระดุงด้วยพี่น้องนะครับตึกกระดุงอยู่ทงหน้า นะครับอันนี้เป็นฝายน้ำล้นนะครับผม เป็นเขื่อนนะครับเขื่อนน้ำ เขื่อนน้ำประจำตำบลนะครับ นี่พี่น้อง เป็นเขื่อนน้ำประจำตำบลตอนนี้น้ำน้ำล้นล้นแล้ว คุณพี่น้อง น้ำล้นตะลิ่งแล้ว นะครับ ทำอะไร ล้นตะลิ่งแล้ว เราจะพาไปอันตึกกระดุงพี่น้อง แต่ว่าสิพาไปเบิ่งอัน พาไปตึกกระดุงอยู่ทงหน้าพี่น้องนะครับ พาไปดูก่อนนะครับ ทางไปทงหน้าก็จะเป็นทางนี้ครับทงหน้าผมเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง สองทางทางก่อนเพิ่นตึกกระดุงนะครับ อันนี้เป็นฝายน้ำล้นพี่น้องฝาย ฝายน้ำล้นบ้านโนนศาลาตำบลภูล้นช้างอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำพุ่น วุ่นคุณอุตัวอยู่ โอ้ย น้ำล้นบักคัก นี่พี่น้อง นะครับ ล้นสันเขื่อนแล้ว ก็จะมีคนตึกกระดุง คนตึกกระดุงอยู่หันพี่น้องเห็นไหม มีคนตึกกระดุง อันนี้ก็จะเป็นเขื่อนนะครับ เขื่อนลำพะยังประจำหมู่บ้าน ได้ยี่บ่ยาย ได้หลายยี่บ่
ได้โยเอ้ย
ใส่เบิ้งยกเบิ่งดู
เอามือแล้ว
บ่
ฉันมาเอาแล้ว
อืม ฮึบ
ปลาน่ะเต้นเต้นเต็มมาเด้อ
มาผู้เดียวบ่
เออคนเศร้าอะไรพวกนั้นน่ะ เอาหลังมาดูหาวงกระดุมจีนน่ะได้สิบบาท
วู้ อ๋อ อันนี้อาจารย์นะครับ
อ้าว
เป็นอาจารย์สอนนะครับผมที่บ้านเฮา อาจารย์สอนที่บ้านเฮานะครับ กำลังสิไปตึกอยู่น้ำย่างอาจารย์ แม่นครับ
ไปรอบไปรอบได้ทาน่ะ
<laughs> กำลังที่ไปทง พี่น้อง เราจะพาไปตึกอยู่ทงนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ้งอยู่ทงนะครับ เป็นท่าเป็นท่าอยู่ทงหน้าเจ้าของนะครับผม อันนี้อยู่เขื่อนนะครับผมอยู่เขื่อนอยู่ฝายน้ำล้นเอาพี่น้องสำนีคนเด้อ นะครับผมเดี๋ยว พาไปดูที่ตึกกระด้งนะครับผม ช่วย